เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับมันอยู่กับผมเด็กดื้อ simulator นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Survival on มารักอะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออก ใครอ่านออกช่วยบอกในคอมเมนต์ทีนะครับทุย ผมขอเรียกว่าโลกทะเลทรายแล้วกันเพราะมันคือทะเลทราย ความจริงมันคือภาคต่อจาก เอาชีวิตรอดในอวกาศนั่นแหละ แต่อันนี้มันเป็นภาคหนึ่ง ผมมาทำซีรีส์แยกกันกันเยอะกว่า ขั้นแรก เราก็ต้อง เออที่นี่ที่ไหนเออเออ เก็บของเก็บของอือ เกมนี้สนุกนะมันคือจุดเริ่มต้นของผมเลยนะครับ ถือว่าก็ดีไป เอ้ยดับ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  เกมนี้ไม่มีน้ำนะครับมีแต่ออกซิเจน เกมนี้มัน เอ่อ เออ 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 ไม่ออก ออกแล้วไปทุกคนเราจะออกตามล่า ปืนนี้มีจำกัดนะ ต้องใช้อย่างประหยัด ภาพสวยเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ธรรมดา เอ่อ นี่ผมจะต้องเอาภาพสวยสุดให้ทุกคน ให้ได้ เอาละ เราไปตรงนี้ละ <coughs> โอ้ ทำลายไม่ได้ด้วย เอาละครับตะกี้มีปัญหานิดหน่อยนะคือ มันไม่ให้ผมออกครับ ครับ โอ้ แบตเตอรี่ร้อยยี่สิบนะครับทุกคน ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ อ่ะโอเค นั่นนั่นคือเป้าหมายของต่อไปของเราครับ ต้องระวังตัวให้ดีเผื่อเจอไคจู ตรงนี้มันทำลายได้ครับมันได้ของด้วย คืออะไร นี่ได้ของนะ ซึ่งก็ดีนะเป็นจุดฟาร์มของของเราไป <coughs> ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเคผมจะหาแร่เพิ่มนะ อืมไทเทเนียมใช่ไหม
เหรอพี่แม็กสต็อกใกล้จะ
มันอ่านว่าไทเทเนียมใช่ไหม
แม็กเน็ต
ไททัน ผมขออนุญาตปิดเน็ตสักพัก ไอเกมนี้โฆษณาตามหลอกหลอน ผมจะกลับแล้ว เออใช่มัน mark จุดไว้ให้เราอยู่แล้วนะ เกมนี้หาแร่ค่อนข้างง่ายนะแต่อาหารนี่โอ้ my god อาหารก็คือพวกหญ้านั่นแหละฮะ แล้วมันก็มีช็อกโกแลตให้กินเลย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี โอเค ยูเรเนียมเนียมเนียม แถวนี้ยูเรเนียมเยอะมากเลยทุกคน ภารกิจของผมก็คือสร้างปืนอันใหม่นะ ใช่สร้างปืนอันใหม่เหมือนกัน เฮ้ยคุณผมก็ต้องใช้ปืนนะ เอาล่ะ นี่คือการเข้าใหม่รอบที่สองของผมนะครับทุกคน ไม่ผมไม่เอายูเรเนียมผมเอา diamond ดีกว่า เอาล่ะ ผมจะต้องรีบคราฟของโดยเร็วๆเร็วๆเร็ว อืม ครับ ปึ้ง ปัง นี่ปืนที่เราจะคราฟ ของก็ครบนะอืม ครบเหรอไม่ครบครับทุกคนขาดยูเรเนียมกับเพชร เนี่ย มันคือจุด mark นะอันนั้นอะ อืม นี่ภาพสวยสุดจริงไหมเนี่ย เออวางไปแล้วก็วางกล่องไป อ่ะเรียบร้อย โอเค ทำง่ายๆแล้วครับทุกคนวันนี้ ภารกิจต่อไปที่ผมจะทำวันนี้แล้วครับก็คือ ครับเตียง ที่ครับได้เลย งั้นผมจะครับฮะ อืม วันนี้มันง่ายจัง อี พี นี้ก็เอาชีวิตเราไปวันละก็ก็ได้ <laughs> โอเคเตียงได้แล้วครับทุกคน ผมต้องไว้ที่ที่ปลอดภัยนิดนึงนะ เพราะเกมนี้ดูจากตัวอย่างมันมีมอลด้วย มันไม่ใช่มอลฮะ มันคือมอน monster ผมจะเอามาผลิตช่วยนะ ก็อย่าสับสนกันแล้วกัน อ่า ของโคตรดี เรานอนได้นะ เอา sleep sleep <laughs> ปัญญาอ่อน นี่ ของใหม่ นี่โคตรแรง ผมจะหาแร่เพิ่มนะ ผมมีความรู้สึกว่า แร่เรา แร่เหล็กคาร์บอนของผมจะหมดในไม่ช้า diamond กับแอมกับ ยูเรเนียมผมหมดไปแล้ว เออไอ้พังอย่างไงเลย นี่คือจุดฟาร์มของดีๆของเราเลยนะ ผมบอกกดใช้ออกซิเจนว่ะทุกคน โอเค ไม่เป็นไร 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 เราจะ กลับไปครับ โอเค ผมรู้แล้ว อี พี นี้ผมทำอะไรดี ผมจะสร้างบ้านนะครับ คือผมต้องมีเป้าหมาย ไม่งั้นมันไม่สนุก อืม เป็นแร่คาร์บอนใช่ไหม อ่า เราจะเก็บของก่อนนะ อืมเก็บของได้เยอะดีนี่ เอาล่ะทุกคน นี่ครับเราเอามายิงเล่นนะ ทุกคนเชื่อไหมว่า ถังดับเพลิงอันนี้สามารถ ทำลายยูเรเนียมได้ผมไม่เชื่อ ได้เฉย โคตรโหด นี่แรงดันสูง ถังดับเพลิงแรงดันสูง อาวุธฉุกเฉิน <laughs> โหดเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ ดันแรงดันโหดมากพอที่จะทุบยูเรเนียมได้เลยอะ โหโคตรโหด โอ้ ไปในพริบตามันก็หายไปแล้ว เหมือนว่ามันก็จะไกลเหมือนกันนะแต่แล้วมันก็ยังเป็นระยะกลาง โคตรเท่ skin นะผมชอบผมชอบ skin ปืนนี้มากกว่าภาคที่แล้วอย่างเงี้ย โอเค เราจะขับรถเล็กก่อนไหมผมไม่เอาบ้านบ้านมันยากเกินเลย นะ ส่งไงก็ได้ ก่อนครับอะไรดี เอาเป็นว่า ผมจะทำที่เพาะปลูกก่อนแล้วกัน หญ้าเริ่มหายากแล้วทันนี้ อืมเอาละทุกคน เราได้ต้นไม้แล้วนะครับถือว่าเป็นการ speedrun ที่ดี โอเค เพราะว่าสิ่งต่อไปที่ผมควรทำคือ craft กล่อง นะ กล่องต้องใช้ copper สุดหายาก และก็แผ่นเนี้ย โอ้แล้วไม่มี copper เลยนี่หว่า มีในตัวแค่สองก้อน เฮ้ยบาดูด ผมนี่กากจริงๆ เอาละ กล่อง โอเค ว้าว ดูนี่สิทุกคน อู้มันโตทะลุตรงนี้มาแล้ว โอเค สิ่งต่อไปที่ผมจะทำก็คือ เราจะทำอันนี้ครับ เป็นไฟฉายธรรมชาติ ไม่ใช่ไฟฉาย คือเราจะต้องทำงานตอนกลางคืนอีก เรา nerf ชิป เราไม่มีชิปแล้วนะครับ ตอนนี้ ชิปต้องใช้อะไรบ้างนะ เหมือนต้องใช้ยูเรเนียมด้วย ปะ ใช้ copper ป่า copper อีกแล้วเหรอ ของหาโคตรยาก ไม่เป็นไรนะทุกคน เราหาได้ ชิวๆ โอเค ภารกิจตามหา copper จำนวนมาก สักวันเราต้องมีที่ขุดแร่อัตโนมัติ เพราะมันก็มีครับ แต่ถ้าจะเก็บก็ต้องไปเก็บเองอะนะ มันอัตโนมัติตรงไหนวะ อัตโนมัติครึ่งหนึ่งอัตโนมือครึ่งหนึ่งแล้วกัน โอ้ อึดเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ ไม่ หนึ่งปัญญาอ่อน เดี๋ยวเตียง เตียง แตกไปแล้ว โอเค เราจะคับชิปกัน สิ่งต่อไปที่ต้องการไม่มีนะครับ อืมอ้าวทำไมเราได้มาสองอันเลยอะ ลองข้ามเวลาไปตอนกลางคืนสิ ผมจะลองข้ามไปตอนกลางคืนนะ ยังไม่มืด ก็ยังไม่มืด ข้ามมาทำไมไม่รู้ เออใช่ มันข้ามมาติดได้ทุกคน ผมจะเก็บไว้ เออ เฮ้ย อ้าว โคตรเด็ด ทุกคนได้เวลาแปรรูปครับ ผมรักน้อง ผมจะคราฟเพิ่มอีกสักสองอันนี่มันครบสาม ผมต้องตามหา copper เพิ่มอีกอะ เจ้า copper ของโคตรเด็ด เด็ดจัดนะทุกคน ผมเผลอกินไปแล้ว ผมจะต้องเริ่มกระบวนการแปรรูปที่เด็ก อาหารดีๆขนาดนี้ไม่มีใครหาเจอได้ง่ายๆแน่นอน เยี่ยมเลย โอเค อืม แบตเตอรี่เราก็ใกล้หมดแล้วนะทุกคนเหลือเพียงแค่สิบเก้าจากร้อยยี่สิบเป็นไปได้ไงวะ เขามาไปคราฟเลยเนี่ย อันนี้ใช้แบตเตอรี่แค่หนึ่ง อันนี้ไม่ใช่แบตเตอรี่ โอ้ my god ทุกคน อ่าเจอ copper ละ โอเค มีสิกกันต่อเลย เอ๊ะทำไมมันไม่มีสิอ๋อ ใช่ speedrun อืม เออ ไม่เป็นไรนะทุกคน เราจะข้ามนี้แทนนะ <laughs> speedrun ไปไร้ประโยชน์จังเลย นี่เป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่เราใกล้หมดนะ เราก็เลยต้องทำนะครับ วัด แบตเตอรี่เราพุ่งไปสองร้อย ใช้แบตเตอรี่หมดไปละ ปุ้ม ไงทุกคน ได้แบตเตอรี่โคตรเยอะ เอาละเอาละ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลา ทุกคนไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ มีเพียงแค่นี้ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะ แล้วก็ละ